วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรนะครับหลังจากที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเพิ่มอีกหนึ่งนายเมื่อเช้านี้นะครับและตอนนี้ทหารเขมรกลัวหัวหดว่าแม่ทัพภาคที่สองจะนำเอากำลังพลขึ้นไปยึดปราสาทตาควายให้ได้ก่อนหมดอายุราชการในอีกห้าสิบวันข้างหน้านี้และทางกองทัพบกไทยก็ประกาศว่าจะทวงคืนปราสาทตาควายให้ไปอยู่ในอธิปไตยของไทยให้ได้ในเร็ววันส่วนฮุนเซนหลังจากที่ลูกชายไปตีซีกับโดนัลด์ทรัมป์ก็มีข่าวลือว่าฮุนเซนจะทุ่มงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบห้า มือสองมาประจำการในกองทัพอากาศของเขมรให้ได้เพื่อนำมาต่อสู้กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเพนของกองทัพอากาศไทยนะครับโดยก่อนหน้านี้กองทัพเขมรเคยมีเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดเก่าๆแล้วก็ได้มาฟรีๆยังไม่มีปัญญาที่จะนำเอาเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดขึ้นไปบินเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันนะครับแต่ตอนนี้ฮุนเซนนั้นทะเยอทะยานถึงขนาดว่าอยากจะได้เครื่องบิน เอฟ สิบห้า มาไล่บทขยี้เครื่องบิน เอฟ สิบหก แล้วกริปเพนของไทยให้ได้ในอนาคตส่วนฮุนเซนยอดสถาปนิกผู้ออกแบบประเทศเขมรตามสไตล์ของเขาจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่ารายละเอียดอยู่ในคลิปนี้นะครับทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกแล้วนะครับเมื่อเช้านี้มันคือความสูญเสียที่ไม่จบสิ้นไม่รู้เลยว่ามันวางไว้ตรงไหนพวกผมไม่ไหวแล้วนะพี่นี่คือเสียงจากทหารแนวหน้าวอนรัฐบาลสั่งการให้มันจบจบจ่าไอทัพฟ้าโพสต์ข้อความตัดพ้อหลังจากมีทหารไทยเหยียบกับระเบิดล่าสุดสูญเสียขาอีกหนึ่งนายนะครับวันนี้เป็นพี่เขาวันพรุ่งนี้อาจเป็นผมมะรืนอาจจะเป็นน้องอีกคนเสียงเล่าออกมาจากหัวใจแต่แฝงด้วยความเข้มแข็งของทหารไทยที่อยู่แนวหน้าซึ่งบริเวณที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดบริเวณดังกล่าวนะครับอยู่ในเขตแดนของไทยเป็นเส้นทางที่ใช้ลาดตระเวนอยู่เป็นประจำและทางรองโฆษกกองทัพบกได้เผยว่าวันนี้วันที่สิบสองสิงหาคมเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบนาทีกองทัพบกได้รับรายงานว่าหน่วยทหารพรานร้อยทบสองหกหนึ่งศูนย์ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาหนึ่งนายคือสิบเอกธีรพลเพียคันทีในขณะที่เพจกองทัพบกทันกระแสซึ่งเป็นเพจลูกของกองทัพบกระบุว่าลอบกัดไม่เคยไว้ใจได้เลยทหารไทยเหยียบกับระเบิดอีกครั้งโดยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับกองทัพเขมรก็มีการเคลื่อนกำลังพลแต่ว่าเป็นการเคลื่อนกำลังพลที่อยู่ในทางฝั่งของประเทศเขมรอยู่นะครับยังไม่มีการล้ำแดนเข้ามาในทางฝั่งไทยแล้วก็ยังไม่มีการใช้อาวุธแต่การวางระเบิดของทหารเขมรนั้นเขมรจะวางระเบิดแบบสองชั้นนะครับคือชั้นแรกก็จะแอบมาวางระเบิดในพื้นที่ของประเทศไทยส่วนอีกชั้นหนึ่งเขมรก็จะวางระเบิดอยู่ในดินแดนของเขมรโดยการวางระเบิดก็เป็นงานที่พวกเขมรถนัดนะครับเพราะว่าพวกนี้โตมากับระเบิดและปัจจุบันนี้ก็ยังมีระเบิดอีกมากมายนะครับที่ยังเก็บกู้ไม่ได้ในประเทศเขมรซึ่งพื้นที่ที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเมื่อเช้านี้นะครับน่าจะอยู่ในเขตประเทศไทยของเราแล้วก็พวกเขมรน่าจะแอบเข้ามา วางทุ่นระเบิดเพราะว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางที่ทหารพรานของไทยลาดตระเวนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของปราสาทตาเมือนธมบริเวณฐานจุบตะโมกใกล้กับแนวชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนในกรณีที่แม่ทัพภาคที่สองเหลืออายุราชการอีกไม่ถึงสองเดือนนะครับน่าจะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบวันนะครับจึงทำให้มีหลายๆฝ่ายแล้วก็มีหลายคนนะครับพยายามที่จะสนับสนุนให้ทางรัฐบาลต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่สอง ออกไปอีกนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กองทัพภาคที่สองแล้วก็กองทัพเขมรมีการปะทะกันนะครับก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนแม่ทัพ ระหว่างมีการสู้ศึกนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็ไม่ได้ตอบตกลงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับน่าจะให้เป็นไปตามกระบวนการ ของกองทัพบกนะครับซึ่งถ้าหากครบอายุราชการก็ต้องเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่นะครับซึ่งบุคลากรทางทหารของกองทัพบกน่าจะมีเพียงพอสำหรับมาดูแลเรื่องนี้นะครับส่วนอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ก็ได้เสนอแนวคิดให้พลโทบุญสินพาดกลางถ้าหากปลดเกษียณแล้วนะครับก็อยากจะให้มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่ายังเป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่นะครับซึ่งถ้าหากว่าได้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทหารเขมรคงจะกลัวจนขี้ขึ้นสมองนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกทหารเขมรเข้าใจว่าแม่ทัพภาคที่สองจะนำเอากำลังพลขึ้นไปยึดปราสาทตาควายที่เขมรยึดครองอยู่ในตอนนี้นะครับส่วนทางโฆษกกองทัพบกไทยก็ได้เปิดเผยว่าพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นของไทยแต่เดิมอยู่แล้วนะครับในอนาคตจะต้องพยายามนำกลับมาให้อยู่ภายใต้การควบคุมของไทยให้ได้ส่วนทางด้านเขมรหลังจากที่ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีได้ไปตีซีกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอเมริกานะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ก็มีข่าวในประเทศเขมรว่าเขมรจะพยายามที่ จะซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบห้า เก่าๆจากสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อนำมารับมือ ต่อสู้กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพไทยโดยในเพจป่าสามสีของไทยนะครับก็ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่าเรื่องใหม่นี้ไม่ท้าทายแต่เห็นว่ามีข่าวลือกันว่าท่านผู้นำฮุนเซนจะซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบห้า มือสองมาลบกับ เอฟ สิบหก ของไทย โดยในสื่อโซเชียลของเขมรก็มีการปล่อยข่าวลือกันอย่างหนาหูนะครับว่าช่วงนี้กองทัพเขมรจะมีการพยายามจัดหาเครื่องบินรบจากสหรัฐอเมริกานะครับมาประจำการให้ได้ในอนาคตแต่เรื่องนี้ก็ถือเป็นเรื่องยากสำหรับเขมรนะครับเพราะว่าการซื้อเครื่องบินรบมันไม่เหมือนซื้อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ซื้อมาแล้วจะต้องขับได้เลยหรือว่าใช้ได้เลยนะครับมันจะต้องมีนักบินมีบุคลากรสำหรับการซ่อมบำรุงเอาแค่สองอย่างนี้เขมรก็ต้องใช้เวลาอีก หลายปีนะครับหรืออาจจะเป็นสิบปีเลยก็ได้เพราะที่ผ่านมา เขมรถึงแม้จะมีเครื่องบินรบแต่ว่าก็เป็นเครื่องบินรบของทั้งฝั่งรัสเซียโซเวียตนะครับยังไม่มีเครื่องบินรบของทางโลกเสรีหรือว่าเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางชาติตะวันตกซึ่งเอาแค่เครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดเก่าๆที่ได้มาฟรีๆเขมรยังไม่มีปัญญาที่จะนำเอาเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดขึ้นไปบินได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันนะครับอันนี้ฝันไกลถึงเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ที่มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินมหาศาล เขมรจะมีปัญญาหรือเปล่านะครับบางทีฮุนเซนก็เพ้อเจ้อตามภาษาคนแก่แต่ถึงจะมีได้ก็ต้องใช้เวลาอีกนานนะครับสำหรับการฝึกบินและเตรียมความพร้อมสำหรับการมีเครื่องบินรบอย่างเช่นเครื่องบิน เอฟ สิบห้า นั้นก็ไม่ใช่ธรรมดาค่าใช้จ่ายนั้นสูงมากแพงกว่าเครื่องบิน เอฟ สิบหก หรือว่ากริพเพน สองถึงสาม เท่าซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งทุกคนมีความฝันฮุนเซนก็มีความฝันฮุนมาเน็ตก็มีความฝันกองทัพไทยก็มีความฝันมุ่งมั่นเช่นกันนะครับแต่ความฝันนั้นจะสามารถทำให้เป็นจริงได้หรือเปล่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งการที่เขมรจะฝันว่าอยากจะได้เครื่องบิน เอฟ สิบห้า นั้นก็ฝันได้นะครับแต่จะจัดซื้อมาได้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับและการที่เขมรทิ้งจีนไปซบสหรัฐแล้วก็ยอมให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพที่ประเทศเขมรนั้นประเทศจีนไม่พอใจแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูว่าจีนจะแสดงฤทธิเดชให้กับเขมรเห็นในรูปแบบไหนนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตจะพยายามแยกกันเพื่อเข้าหาประเทศมหาอำนาจนะครับโดยให้ฮุนมาเน็ตไปตีซี้กับสหรัฐอเมริกาส่วนฮุนเซนก็ยังคงสนิทสนมอยู่กับประเทศจีนก็ตามนะครับแต่การเหยียบเรือสองแคมนั้นสำหรับประเทศมหาอำนาจมันไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆนะครับซึ่งถ้าหากไม่แข็งแกร่งจริงๆไม่มี power สูงจริงๆอย่างอินเดียอย่าไปหาทำเรื่องนี้นะครับโดยก่อนหน้านี้อาจารย์ทรงฤทธิ์โพนทองนักวิชาการที่เชี่ยวชาญลุ่มแม่น้ำโขงได้เปิดเผยความลับหลายๆอย่างของฮุนเซนในขณะนี้นะครับซึ่งอาจารย์ทรงฤทธิ์นั้นศึกษาชีวประวัติของฮุนเซนมาเป็นอย่างดีนะครับซึ่งท่านก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของฮุนเซนในตอนนี้นะครับว่าฮุนเซนในขณะนี้ก็มีอายุประมาณ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะครับแล้วก็ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะแยะมากมายนะครับร่างกายก็ทรุดโทรมแถมยังมีโรคประจำตัวอีกหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานแล้วก็ฮุนเซนก็สูบบุหรี่จัดโดยก่อนหน้านี้ฮุนเซนก็เคยไปรักษาตัวอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์อยู่เกือบสามเดือนนะครับซึ่งตอนนั้นว่ากันว่าฮุนเซนนั้นป่วยหนักต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลที่สิงคโปร์ถึงสามเดือนและตอนนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของฮุนเซนแล้วนะครับที่จะพยายามวางรากฐานอำนาจให้กับลูกชายคนโตของเขานั่นก็คือฮุนมาเน็ตถ้าหากว่าฮุนเซนต้องลาโลกนี้ไปฮุนมาเน็ตแล้วก็คนในตระกูลฮุนจะต้องครองอำนาจในประเทศเขมรให้ได้นานที่สุดนะครับซึ่งถ้าหากว่าฮุนเซนไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับการที่ฮุนมาเน็ตแล้วก็คนในตระกูลฮุนจะสามารถครองอำนาจในประเทศเขมรนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ของเขมรก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ว่า ประชาชนพวกนี้ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ก็เลยต้องทนอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นที่จะต้องทนนะครับซึ่งถ้าหากว่าฮุนเซนไม่อยู่แล้วก็อาจจะมีการแย่งชิงอำนาจกันในประเทศเขมรนะครับซึ่งประเทศเขมรถ้าหากว่ามีการช่วงชิงอำนาจกันประเทศนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเป็นการแย่งชิงอำนาจที่ดุเดือดถึงขนาดว่าสามารถที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งเราก็เคยเห็นในสมัยของเขมรแดงพลพตแล้วพอพวกนี้มีสงครามกลางเมืองกันก็จะมาเดือดร้อนประเทศไทยของเราอีกนะครับเพราะว่าจะต้องลี้ภัยเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ต้องมาหนีเข้าไปอยู่ทางฝั่งไทยนะครับให้ประเทศไทยของเราช่วยเหลือและตอนนี้สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านของเขมรแล้วก็เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของฮุนเซนในปัจจุบันนี้ก็พยายามเดินเกมอยู่นะครับโดยพยายามที่จะดึงเอาประเทศมหาอำนาจมาช่วยในการโค่นล้มอำนาจของฮุนเซนโดยเฉพาะในสถานการณ์แบบนี้นะครับที่เขมรหนีจากจีนไปพึ่งสหรัฐนั้นมันทำให้ประเทศจีนไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับและถ้าหากว่าเขมรมีปัญหากับสหรัฐอีกแล้วเขมรจะกลับไปหาจีนก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอเป็นประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไปในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ